ทำอะไรครับ
แม่ขอกันลูกอมได้ไหมครับ
มันเล็กหรือยังอ่ะลูก แล้วถ้าฟันหักทำไงอ่ะ
วันหล่อ
ฟันเหรอ
ไป
ไหนหนูกัด อุ้ย มันยังไม่เล็กเลยลูก
ก็ไปเล็กแล้วมาก
อุ้ย นี่กัดฟันหรือกัดลูกอม
ไก่ลูกอม
ใช่เหรอลูก ไหนมานี่ก่อนหันหน้ามานี่ก่อน
อืม
กวินไม่เอานะลูกเดี๋ยวฟันหัก น้องกวินหันหน้ามา
อืมอืม
หันหน้าหาคุณแม่ครับ
เฮ้ย
น้องกวินหันหน้ามาเร็ว เดี๋ยวอ้าวได้ด่าอ้าว เดี๋ยวฟันก็ผุ อะไรเนี่ย อ๋อนี่จะไปไหนไหมลูก
วลาเป
อ้าวแล้วไหนบอกว่าไปกินชาบูไง
บ้านยนต์ปู
ไหนหันมาดูลูกอมหน่อย
ดังก็เลย
นั่นก็ หนูชอบลูกอมมากเลยเหรอครับ มันรสชาติยังไงไหนบอกแม่หน่อย
กรอบ
กรอบๆแล้วยังไงต่อ
เก้าเลย
กัดเลย มันเปรี้ยวหรือหวานอันเนี้ย
เบล
ฮะ
เบล
เปรี้ยว หนูไม่ชอบลูกอมหวานๆเหรอครับ ชอบไหม
อืม ก็ลูกเป็นเบเบล
เขาชอบอมเปรี้ยวๆ ไหนกัดยังไงหันหน้ามาให้แม่ดูก่อน ไหนโชว์ฟันหน่อยฟันผุหรือยังกินลูกอมทุกวัน ฟันผุไหมไหนดูหน่อย ฟันผุไหมบอกแม่ก่อน ไม่ผุครับ
ไม่หรอกครับ
เพราะว่าหนูทำ